สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะนับถอยหลังอีก 12 วันประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูฝนกันแล้วนะคะซึ่งขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนจากประเทศจีนได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะประกอบกับมีลมตะวันออกฝั่งขวามือเลยนะคะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ไทยตอนบนมีฝนน้อยในช่วงนี้ค่ะส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้โดยกรมอุตุคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันเสาร์จะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งนะคะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกแล้วก็หลังจากนั้นฝนจะลดลงค่ะฉะนั้นขอให้พี่น้องบริเวณไทยตอนบนนะคะระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยค่ะไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างนะคะขึ้นกันไปก่อนที่ภาคเหนือเจ้าภาคเหนือฝนน้อยเจ้าร้อยละ20ของพื้นที่ส่วนมากกว่าที่เหนือตอนบนอุตรดิตถ์และเกาะเพชรบูรณ์เจ้าต่ำสุดวันพุธ22องศาสูงสุด33องศาเจ้าภาคอีสานมีฝนน้อยเช่นกันนะคะร้อยละ20ของพื้นที่เช่นที่ชัยภูมินครราชสีมาสุรินทร์และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ20ถึง30ของพื้นที่ต่ำสุด21องศาสูงสุด33องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนร้อยละ40ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งไล่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาสค่ะต่ำสุด23องศาสูงสุดพรุ่งนี้34องศา ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละ60ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งที่กระบี่ตรังและสตูลต่ำสุด21องศาสูงสุด35องศาในหลายจังหวัดค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนแค่ร้อยละ20ของพื้นที่นะคะต่ำสุด25องศาสูงสุดพรุ่งนี้33องศาที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ มาดูปริมาณฝนเมื่อวานนี้พบว่าฝนลดลงยกเว้นที่ภาคใต้ค่ะสูงสุดวัดได้ที่จังหวัดยะลา 91.8 มิลลิเมตรอยู่ในเกณฑ์ฝนหนักมากรองลงมาคือจังหวัดสตูล 66.5 มิลลิเมตรและอันดับ 3 คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี 65.5 มิลลิเมตร 2 จังหวัดนี้อยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักค่ะมาดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทกันบ้างซึ่งมีความสามารถในการระบายน้ำอยู่ที่ 2,840 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีวันนี้ระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อน 2,766 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 93 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อน 17.29 เมตรระดับน้ำท้ายเขื่อน 16.17 เมตรเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 22 เซนติเมตรค่ะส่วนสถานการณ์ที่สถานีบางไทร C29A มีปริมาณน้ำไหลผ่านเฉลี่ย 3,051 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 128 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำ 3.04 เมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 4 เซนติเมตรค่ะ และน้ำต่ำกว่าตลิ่ง 36 เซนติเมตร คุณผู้ชมคะผู้ว่ากทมยังคงแจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้นจากการระบายน้ำเพราะว่ามีน้ำหลากมาจากแม่น้ำปิงค่ะฉะนั้นขอให้ชุมชนบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำให้เฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งตั้งแต่ 23 ถึง 30 ตุลาคมนะคะประกอบไปด้วยเขตดุสิต 3 ชุมชนเขตพระนคร 3 ชุมชนเขตสัมพันธวงศ์ 2 ชุมชนเขตบางคอแหลม 4 ชุมชนเขตยานาวา 1 ชุมชนเขตบางกอกน้อย 1 ชุมชนและเขตคลองสานอีก 1 ชุมชนค่ะขอให้ประชาชนเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและฟังประกาศจากทางการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะแล้วกลับมาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย